บัดนี้เป็นครั้งที่ เจ็ดสิบสาม ตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้านายวิมลศักดิ์ กสินพิลา ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. บทสวดมหาสมัยสูตร Evamme sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho ภควาสเกสุวิหารติกปิรวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสติงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันติหิทัสสหิจโลกธาตุหินเทวตาเยปุเยนะสนิปติตังหุติภควันตังสัสมยะภิกขุสังคัญจะยนุนามยัมปิเยนะภควาเตนุปัสสกเมยมะอุปสกมิตวาภควโตสนิเกปเจกคาถาภาเสยมติอัฏฐโหตาเทวตาเสยถาปินามะภาลวะ ภรวาปุริโสสมันชิตังวาพาหังปสารยะปสาริตังวาพาหังสมินเชยะเอวะเบวสุทาวเสสุเทเวสุอัตตหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุ อัฏฐโหตาเทวตาภควันตังอภิวเทตวะเอกมันตังอัถังสุเอกมันตังทิทาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมาคาตังอภาสิมหาสมโยปปนัสมิงเทวกายาสมคตาอาคตมะอิมังธรรมสมยัง ทักขิตาเยวะอภิสัสังคันติอัฏฐโขอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาตังอภาสิ ตตาภิกขโวสมทังสุจิตังอัตโนอุชุกมกังสุสารสีวเนตานิคะหิตวะอินทิยนิลขันติปันทิตาติ อาตโกอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาตังอภาสิจิตวะคีรังจิตวะปริคังอินทขีรังโอหะจัมมะเชเตจรันตสุธาวิมาลาจักุมตาสุทันตาสุสุนัคติอาตโกอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาตังอภาสิเยเกจิพุทธังสนังคตเสนเตขมิสันติอปยภูมิงปหายมนุสังเทหังเทวกยังปริปุเรสติติ อัตโขภควาภิกขุอมันเตสีเยหุยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติ ตถาคตังทัศนยาภิกขุสังคัญจะจิปิเตภเวภิกขเวอเหสุอติตามัทนังอนันตุสัมมาสัมพุทธาเตสปีภควตนังเอตปรมเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุเสยตาปิไมหัมเอตนิ เอตระหิเยปิเตภิกขเวอภิวิสันติอนาคตามัทนังอรหันตุสัมมาสัมพุทธาเตสปีภควตนังเอตระปยะ เอตปรมเยวะเทวตาสันนิปติตา สันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิอจิคิสมิภิกขเวเทวะกนังนามานิกิติจิสกิตยิสมิภิกขเวเทวะกยนังนามานิ นามานิกิเทสิสมิภิกขเวเทวะกยนังนามานิตังสุทัสสาธุกัมมนสิกโรธาภาสิสมิติเอวังมันตุติโขเตภิกขุ ภควโตปัจจสุสุงภควะเอตทโวจะ สิโลกมโลกัสเมยถาภูมาจทัสสิตาเยสิตาคิริขพลังหิตตาสมาหิตาปุถุสิหวะสันนินาโลมหังสาภิสัมพุโนโอโท โอทาตมสาสุทาวิวิปัสสนมนาวิราพิญโยปัญจสเตจตวาวเนกปิรัตเวตตุอมตยิสัทธาสวะเคสัสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิวิเชนาถาภิกขโวเตจะอตาปมะกลงสุตบะพุทธศาสาสนัง เตสัมปัตตุโลหุยานังอมนุสานังทัสนังอปเกสตามะถักสุงสหาสังอัสส สตลิงสตังเอเกสหาสนังอมนุสานังมัถักสุงอปเกมันตามัถักสุงทิสาสปาพุทธาอาหงตัญจัสสะพังอภิญญายะปาวะขิตวนะจุกุมันตตุอมตยิสทธาสาวเกสัสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชยาถาเพ เตวิชนาถาภิกขโวเยโว โวหังกิตยิสมิคิระหิอนุปุพุโสสัตตสหัสสาวยขาคุมากัปปิรัตวาอิติมันโตชุติมันโตวานาวันโตยัสสสิโนโมทนาวะอภิกามุงภิกขุรังสมิติงวานังส สหัสสาเหมาวตายะขานาตวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวานาวันโตยัสสสิโน โมทนามาอภิกมงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคีราติสัสหัสสายะขานาตะวันโนอิทิมันโตชุติมันโตวานะมันโตยสัสสิโนโมทนามะอภิกมงภิกขุนังสมิติงวนังอิจิเตโสรัสสหัสสายะขานาตะวันโนอิทิมันโตชุติมันโตวานะมันโตยสัสสิโนโมทนามะอภิกมงภิกขุนังสมิติงวนังเพสายมินตาปัญจสตายะขานาตะวันโนอิทิมันโตชุติมันโตวานะมันโตยสัสสิโนโมทนามะอภิกมงภิกขุนังสมิติงวนังกุเพโรราชคหิโกวิปุริสานิเวสนังปิญญานังสัตตสหสังยะขานังปุริปสติกุมเปโรราชคหิโกโสปะคะสมิติงวนังปุริมันจทิสังราชาทัตตระโทปัสสติขันธปนังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิตสหพหโวอินทนามามหาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวานะมันโตยสสิโนโมทนามะอภิกมงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจทิสังราชาวิโรโหตปัสสติคุมหัทนังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิตสหพหวินทนามามหาภาลา อิทิมันโตยุติมันโตวานะมันโตยสสิโนโมทนามะอภิกมงภิกขุนังสมิติงวนังปัจจิมันจทิสังราชาวิโรปุโหปัสสตินาคานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิตสหพหโวอินทนามามหาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวานะมันโตยสสิโนโมทนามะอภิกมงภิกขุนังสมิติงวนังอุตรันอุตรัญจทิสังราชากุวิโรตปัสสติยาคานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิตสหพหโวอินทนามามหาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวานะมันโตยสสิโนโมทนามะอภิกมงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมาทิสังทัตตระโททักขิเนนวิรูหโกปชีเมเนนวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจตโรเตมหาราชาสมตาจตุรุทิสาทัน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 ละมนาทักสูงมเนกเปรัตเวเตสังมายามิโนทัสสะอาภูมิกานิจสทามายากุเกนตุวิเตนตุวิภูจุตุสหจันทนุกมเสโทจะกินนุมันทุนีมันทุจาปานาโตโอปมัญญจะเทวสุตุจะมาตริจิตเสโนจะคันทโพนรุราชาชโนสโค อาคูปัญจสิโกเทวะติมปิรุสิเวชชาเอเตจันเยจราชโนคัสสภาสหราจุพิโมทนามาอภิกมงภิกขุนังสมิติวนังหาทาคูนภาษานาคาเวสราสหตจักากัมพาลสาตราอาคูปยาคาสหายติพิยามุนาทตาลทาจะอาคูนาคายสสิโนเอราวานุมหานาโคสุปะคาสมิติวนังเยนาคาราเชสหาสหรันติทิปาทิชาปะเหวิสุทธวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนามาชปตาอิตา จิตตาสุปนังอิติเตสนามังอวัญญทานาคา นาคาราชานามาสิสุปนันโตขีมังคสิพุทโธสานาหิวจหิอุปหายันตานาคาสุปนังสนมคังสุโพธังชิตาวรสหเสนาสมุทังอสุราสิตา ปาตโรปัสวะเสเตอิทิมันโตยสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานาเวคาสาเวปจิจิสุจิติจะปหาราทูนมุจิสหตตันจิปริปุตนังสัพเพเวโรจรามกาสนหิตวะปริงเสนางหุปตมุปาคามุสมโยธานิปันตันเตภิกขุนังเสมติงวนัง อาโปจะเทวาปฏิวิจเตโชวโยจะทาคมุงมุรณาวรุณาเทวาสุเมเจยสัสสะสหเมตตาคณากายิกาอาคูเทวายิสัสสิโนทัสเสเตทัสสหกายาสพเพนะตะวันโนอิทิมันโตชุติมันโตวานะมันโตยสัสสิโนโมทนามาอภิกมงภิกขุนังเสมิติวนังเป็นตุจเทวาสหริจาอาสมาจตุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทักมาคูปุรขีตานักสุริยสุมนิสาเทวาสุริยมาคูปุรขีตานักขตนิปุรขีตาวาอาคูมัทวาราหกาวัสมะ วัสุนังวสุวสิโทสโกปะคะปุรินทโททัสเสเตทัสสะกายาสัพเพนะตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตยสสิโนโมทนามาอภิกโมมิกุนังสมิติวนังอาทาคุณสังคูเทวาชนะมัคคีสีคาริวะอริจกาจโรจาอุมาบุพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมจะอจุจาจเนชกาสุริยะลุยอาคูภูวัสวะเนสิโรทัสเสเตทัสสะกายาสัพเพนะตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตยสสิโนโมทนามาอภิกโมภิกุนังสมิติวนัง สมนามหาสมนามนุสสามนุสุตมาคีทาปทุสิกาอาคูอาคูมนุปทุสิกาอาทาคุหริโยเทวายโยเจรุหิตวาสิโนปราคามหาปราคาอาคูเทวายสสิโนทัสเสเททัสสะกายาสพเพนะตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตยสสิโนโมทนามาอภิกโมภิกุนังสมิติวนังสุกากรุหารุณาอาคูเวคานัสสะสหะโอทาตะไคหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักนาสัทธามตาหรกจามิสกายสัสสิโนธนายังอาคาปชุนโยโยทิสาภิสติทัสเสเททัสสะกายาสพเพนะตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตยสสิโนโมทนามาอภิกโมภิกุนังสมิติวนังเขมิยาอยู่สิตายามากาตกาจยสัสสิ กาตกาจยสัสสิโนสัมพิตการามเสธาโจตินามาจาอาสวานิมานะรติโนอาคูอัฏฐาคูปรินีมิตาทัสเสเตทัสสะกายาสัพเพนะตะวันนิโนอิทิมันโตยุติมันโตวานามันโตยสัสสิโนโมทนามาอภิกโมภิกุนังสมิติวนัง สัตเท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 วนิกายาสัพเพนะตะวันนิโนนามันวยนะอาคันชุงเยจินเยตริสาสหภาวุฒชาติมะกิรังโอคตินามานาสวังสเขมุขตาลังนาคังจันทาวาสตาติตังสุภามาปรมัตตจาปุตาหิมิตุสหาสนังโกโลติโสจะสุปะคาสมิติวนังสห สหสพมโลกานังมหาปามาปิติตติอุปอุปปนุชุติมันโตพิตมากโยยุสสิโสทัสสิสะอิสราคูปัญเจกะวาสาวัติโนเตสัจจมัจโจอาคาหริโตปริวาริโตเตจะสเพอภิกันติสินเทเทเวสภามะเกมะเสนาอภิกามิปัสสะคันหสามัติยังเอสาคันหสาพันธถาลาเกธาพันธมสัวสมันตาปริวาริถะโม มาโบมุยิถาคุจินังอิติสมหาเสโนกันหาเสนังอภิสยิปนนาตนะมหัจจะสลังกตวานะเประวังยถาวุสุโกเมโคธนะยันโตวิจิวิชุโก ตถาสุปจุทาวติ ตถาสุปจุทาวติสังมุโรสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะปาวะขิตมนะจกุมันตโตมันติยิสถาสวะเกสสเนเตเตมะเสนาอภิกันตาเตวิสยาหภิกโว เตจะอาตาปะมะคุลุนสุตวาพุทธศาสนามิตาละขีปะกมุงเนสันลมถินชยุนสัพเพวิตตสังขามาปยติตายสสโนมุทันติสหพุทธิเหสวกาเตเสเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารตนันตยัตถามิกาเตชะปิสิทธิปสีเทวานารยปรเมสุราสิทธิพามันติอินตาจุโลกาลาคัมภีรกากาสมุทาคูกุง บูตุงคังกาจะสัมจะสภามะชัยยะปิสิทธิปจุเตชัยยะชัยยะธนิธนิอุทธิทัทีนาทีนาทีชัยยะชัยยะคโคนะตนนิสัยนิสัย นิสัยเสนะเมรุราชพลนรชีชัยยะชัยยะกัมภีรสมพีนเขนธนาคีปีศาจภูตากาลีชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโคคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานามุขาชาชัยยะชัยยะวรุณมุขสาตาชัยยะชัยยะจัมปาทินาคากุลคันโทกชัยยะชัยยะคัจคนนตุลงสุกรภูชงสิหาพยคติปาชัยยะชัยยะรุณมุขายาตาชิตาชิตาเสรีปุณสุตินารีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีเตเรสทาสุชัยยะชัยยะชัยยะธรณีสันตินสทาชัยยะชัยยะมังคลาชรัญญาภวเกชัยยะชัยยะวรุณยักเขชัยยะชัยยะรักเสสุรภูชาเตชา ชัยยะชัยยะพามเมนทัคนาชัยยะชัยยะราชาธิราชาชัยชัยยะชัยยะปฏิวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโรหาโลหารินเทวาชัยยะชัยยะพามาสุรโขชัยยะชัยยะนาโควิรุณโกวิรุปโกยันทิมาลเว อินโทจเวนะเตโยกุเวโรวนุนูปิจะอคิวโยจะปาชุนโหกุมโรทัตตารัตโกอัตถรสามหาเทวาสิทธิ ตาปสะอัตโยอิสิโนสาวกาสปาชัยยะรามุบันตุเตชัยยะธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโรจะชัยกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะ สุติมันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะหุตุเตชยมังคลังชัยโยปิ ชัยโยปิพุทธะสิริมโตอยังมนัสสะปปิมโตปรัตโยอุโกสยังพุทธิมันเตปมุทิตาชัยยะตถาพามกานาเมเหสิโนชัยโยปิพุทธะสิริมโตอยังมนัสสะปปิมโตปรัตโยอุโกสยังพุทธิมันเตปมุทิตาชัยยะตถาอินทคานาเมเหสิโนชัยโยปิพุทธะสิริมโตอยังมนัสสะปปิมโตปรัตโยอุโกสยังพุทธิมันเตปมุทิตาชัยยะตถาเทวคานาเมเหสิโนชัยโยปิพุทธะสิริมโตอยังมนัสสะจะปปิมโตปรัตโยอุโกสยังพุทธิมันเตปมุทิตาชัยยะตถาสุภานาคานาเมเหสิโนชัยโยปิ ชัยโยปิพุทธะสิริมโตอยังมนัสสะมนัสสะจะปิมโตปรัตโยอุโกสยังพุทธิมันเตปมุทิตาชัยยะตถานาคานาเมเหสิโน ชัยโยปิพุทธะสิริมโตอยัง อายังมนัสสะจะปิมโตปรัตโยอุโกสยังพุทธิมันเตปมุทิตาชัยยะตถาสภามคานาเมเหสิโนชยันโตพุทธิยามุเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังวังวิชโยโหหิสยาสุสยมังคะเลปปะสิตาปาลังเกสีเสปติวิภกะเลอภิเสเกสัพพะพุทธานังอากปโตปมุตติสุนัขขันตังสุมังคลังสุปปะพาตังสุโหติตังสุอัคโนสุมุหตุสุจะสุยิทังพมจริสุภะกินังกายากรรมังวาจากรรมังภะกินังภะกินังมโนกัมมังปณิติเตภะกินังมัทกินานิกตวานะละปันตเตภะกิเนอิเตอัฏฐรัตถาสุกิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุกิตาโหทัสหสัมเพหิยติพิสุนันตุพุนโตเยเทวาอาสมิงทาเนอธิกติ อธิกตาสุติคายุกาสทาโหตุ สุกิตาโหตุสัพพะยคันตุสัพพะสัตตนังรักขันตุสินาสาสนังยกติปัฏนาเตสังสัพเพภูเรนตุมโนรถายุตตกาเลวัสตุวัสังวัสสาวรหกาโลกาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุเจสัพพะรากายสุขังจิตตสุขังอรันตุยถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตังเอวเมสุตังเอกังสัพยังภควาสาวัตถิยังวิหารติชิตวเนอนาคปินทิกัสสะอะระเมตตะโขภควาภิกขุมันเตสีภิกขโวติปทันเตติเตภิกขุภควโตปจัสโสภควานเอตตะโวจะอุปทาวาภิกขเวตถาคตนังอนุปทาวาตถาคตนังทิตาวาสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตัสสะเพตังคาราอนัจจติตั้งแต่ถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุตวาอภิสเมตวาอาจิกติเทเสติปัญจเปติปัตตเปติวิวารติวิภัจติอุตเนกรุสัพเพสัพเพสังขา ราอนัจจติอุปทาวาภิกขเวตถาคตนังอนุปทาวาตถาคตนังทิตาวะสาธาตุธรรมทิตตาธรรมทิตมธรรมทิตตตาธรรมนิยมตาสัพเพสังขาราทุขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุจิตวาอภิสเมตวาอจิกติเทเสติปัญจเปติปัตตเปติวิวารติวิภัจติอุตนิกโรติสัมเพสังขาราทุขาติอุปทาวาภิกขเวตถาคตนังอนุปทาวาตถาคตนังทิตาวะสา ธาตุธัมมาทิตตาธัมมนิยมตาสัพเพธัมมาอนัตตติตังตถาคโตพิสพุชติอภิสเมติอภิสพุชตวาอภิสเมตวาอติกเตเชเสติปัญจเปติปตาเปติวิวารติวิภัสติอุตนีกโรติสัม เพธัมมานัตติอิทัมโมจะภควะอัตมนาเตภิกขุภควโต ปฏิตังอภินันทุนติ บทสวดพระเถระตคาถาแปลอติตานะ อติตังนาวะคาเมนะนปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพะวงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะทิติตังมหินันตังอัปปนันตะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตยังไม่มาปัจจุบันนันจะโยธัมมังสัทธตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธามานุรุหเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแงนขอนแก่นเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อาเจวะกิจมาตัมปังโภชญาลังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำในวันนี้ใครรู้จักความตายแม้พรุ่งนี้นหิโนสังขารันเตนะมเหเสนามิจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหารมาตาปิงอโหรตมทันทิตังตังเวพระเสกรตุติสันโตอจิกเตมุนี มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงนาทีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจกเวคณะแปลสัพเพสังขาราอนัจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นและแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมาอนัตตา ทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา ปัจจุบันชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกวังทุกวังมรณะความตายเป็นของยั่งยืนมาวัสังมายังมณิตัมพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเนชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังมีนิอนิจจังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะเนนิจจังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตาควรที่จะสังเวชอายังกายโยอจิรังร่างกายนี้ไม่ตั้งอยู่นานอภิตาวิญญาโนขันปัจจากวิญญาณจุโตอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิสติจากนอนทับที่ปฏิวิ่งซึ่งแผ่นดิน กลิงกำลังอีบ้าผุดดังวัดท่อนไม้และท่อนฟืนนั้นและถังหาประโยชน์ไม่ได้ อนิจจาวตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงเนาะอุปทาวาย วะอุปทาวายธรรมิโนมีความเกิดขึ้นและมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปจิตวานิโรจันติขันเกิดขึ้นและย่อมดับไปเตสังวูปสังโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามริติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะเร็งสุจำนิสเลที่ตายและและกำลังจะตายแต่เทวหามนิสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอจะสังสโยความสงสารในความตายนี้ย่อมมีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิจิยังกิจิกุศลังกัมมังสัพเพหิปเตหิกันตังบุญนังอนุโมทันตุจนตุภูตุเยเทวะสมิงฐาเนอธิกตาสีกายุกาสัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปังมุญยันตุมาตายปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปังมุญยันตุสัพเพยติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปังมุญยันตุสัพเพยติกาสุขิตา สุขิตาโหนตุปัทุขาปังมุญยันตุสัพเพปิสาสัพเพยะคาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปังมุญยันตุสัพเพจริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุทุกขาปังมุญยันตุสัพเพนักตาสุขิตาโหนตุทุกขาปังมุญยันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปังมุญยันตุสัพเพสัมมตินังสิมิชันตุว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมะยะอิติภควา บทสวดปัตติทานคาถา Yā devatā santi vihāravāsinī thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo, dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va, atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo, sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma, dhamme ariyappavedite. Pasannā hontu sabbepi, pāṇino buddhasāsane. Sammā dhāraṃ pavecchanto, kāle devo pavassatu, vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ, samiddhaṃ netu medaniṃ. Mātā pitā ca atrajaṃ, niccaṃ rakkhanti puttakaṃ, evaṃ tvaṃ rājāno, pajaṃ rakkhantu sabbadā. บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi, sambhataṃ puññasampadaṃ, puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu, sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. บทสวดมงคลคาถา Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena, sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena, sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena, sotthī hontu nirantaraṃ. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้สุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมพรพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล ไปสู่วัตถุมงคลปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวง ที่สามสิ่งอมฤตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ ศักดิ์เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครอง และบูชาทุกประการด้วยเทอญ สาธุ